สบายดีเมื่อนี้มาก็ก,ก้นกระตาแบบลายสองไข่ในเฮาได้ตอกมา12เส้นมาวาง12เส้นแล้วเฮาก็เริ่มสานเลยสานเส้นทีหนึ่งนี่ยกสองข้ามสองยกสองข้าม2ยกสองข้ามสองไปเลย เซนทีสองเ้นสองนี่แม่นขามหนึยกสองขามสองยกหนึขามหนึยกสองขามสองยกหนึ่ีข้ามหนึยกสองขามสอยกหนสองเทื่อข้ามหนึยกสองขามสอยกหอันนี้เป็นเส้นี่สอง ส้นที่3นี่ก็ข้าม2ยก2ไปเลยข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ไปเป็นซุดคัดแปลงน้อยหนึ่งส้นที่4่เน้นยก1่ข้าม2ยก2ข้าม1 แล้วก็ยกหนึ่งคามสองยก2องามหอีกสองเทือนเส้นที่หเส้นที่หนี่คือกันกับเส้นที่1ยก2องคาม2ยก2องคาม2ไปเลย ส้นที่หกส้นที่หกก็คือเส้นที่2เส้นที่หกนี่้ม่นข้าม1นึ่ยกสองข้าม2องยกหนึ่งข้ามหนึ่งยกสองข้าม 1, สองยกหนึ่งสองเท่าได้หเส้นล้วเรากดจัดแปลงเข้ามันที่จัดโตเขา้าซิดกันให้ามันที่กันเราสั่นหกเส้นจะก่อน แล้วเราจึงปีนปีนข้างปีนด้านมาปีนข้างปีนด้านมาซานอีกหกเซนปีนด้านมาแบบน,นี้แล้วเราก็มาซานอีกหกเส้นให้มันได้สิบสองเ้นเท่ากันเริ่มต้นเฮาเฮ็ดคือเก้าเริ่มต้นนี่ซานเส้นที่หนึ่งนี่ยกสองามสองยกสองามสอง ชีว่าเป็นเส้นที่เจ็ดกับแม่นชีว่าเป็นเส้นที่หนึ่งของฟังนี่กับแม่นเนาะเส้นต่อไปเอาถือเป็นเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเขานับใหม่เนาะเส้นต่อไปนี่แม่นข้ามหนึ่งยกสองข้ามสองหยกหนึ่งข้ามหนึ่งยกสองข้าม 1. สองยกหนึ่งเส้นต่อไปนี่แม่น ขามสองยกสองไปเลยข้ามสองยกสองไปเลยแลวเส้นต่อไปอีกยกหนึ่ขามสยกสอข้ามหนึ่งยกหนึ่งข้ามสองยกสอข้ามหนึ่งและเส้นต่อไปอ ยกสองข้ามสองไปเลยยกสองข้ามสองไปเลยไล้อีกเส้นหนึ่งข้ามหนึ่งยกสองข้ามสองยกหนึ่งข้ามหนึ่งยกสองข้ามสองยกหนึ่งหมายความว่าได้ข้างละหกหมายความว่าเป็นสิบสองคือว่าเป็นข้างละสิบสองกับสิบสองท่ากันหมดแล้วข้างนี้ข้างนี้สี่ข้างสี่ข้างเนาะ เราสานออกไปเต่ละข้างอีกก็ได้ถ้าว่ามันเอาว่าตีว่ามันน้อยโพดเราก็ต้องสานออกไปอีกให้มันใหญ่น้อยนึงก็ได้แต่ว่าเราต้องเบิง่งตัวทิศีเนาะนับลงมาเบิ่งเส้นทิศีนี่มันเป็นในใดเนาะมันยกข้ามสองยกสองข้ามสองยกสองไปเลยเราก็เห็บอยู่มันเนาะข้ามสองยกสองไปเส้นที่สองนี่ต่อไปอีกเป็น ข้ามยกหนึ่งข้ามสองหกสองข้ามหนึ่งหนกหนึ่งข้ามสองกสองข้ามหนึ่งกมาเบื้องนี้ข้างนี้ก็คือกันข้างนี้ก็คือกันเขาก็ตืมข้างละสองเส้นเขานับลงมาเบื้องเส้นที่สี่นี่เส้นที่สี่นี่มันข้ามสองกสองข้ามสองกสองไปเลยเขาก็เฮ็ดคือมาข้ามสองกสอง ถ้าเขาพ่เข้าใจได้เขานับลงมาสี่เซนแล้วเขาก็สานคือกันตัวนี้ก็ยกหนึ 2, ่งข้ามสองยกหนึ่งข้ามสองแล้วก็ยกหนึ่งข้ามหนึ่งแล้วก็ยกสองข้มามสองเลยเาได้สองข้างแล้วยังอีกสองข้างครั้งนี้เขาก็นับลงมาเบื้องเซนที่สี่นี้นับหนึ่งสองสามสี่ลงมานี้เบื้องเ้นที่สี่นี้ เส้นที่สี่เป็นอะไรเขาก็เฮ็ดคือมันเนาะหมายความว่าเ,เขาต้องได้ยกสองข้ามสองยกสองข้าม 2. สองสองข้ามสองไปเลยอันนี้หมายเขาว่าเขาได้ตื่นอีกตื่นไปอีกเส้นหนึ่งเขาตีว่ามันน้อยเขาต้องสานเข้าไปตื่นอีกเฮ็ดใหญ่สัมใดก็ได้แต่เส้นที่สองต่อไปนี้เป็นข้ามหนึ่งยกสองข้ามสองยกสองข้ามหนึ่งยกหนึ่ง ข้ามสองหยกสองข้ามสหยกหน,นึ่งแบบนี้นี่เขานับเบิง่งมันถืกแล้วเขาก็จัดเขา้ามาข้างนี้ข้างนี้เขาก็ตื้มใส่อีก2เส้นเขาก็นับมาเบิ่งเส้นที่4นี้ข้ามสองหยกสอข้ามสอหยกสอไปเลย นี้กันนี้ก็ข้าม1นึ่งยกสองข้ามสองยกสองข้ามหนึ่งยกหข้ามสองยกสองข้ามสองยหนึ่งหมายามว้าเฮาตื้อมดทุกข้างแล้วรวมทั้งมดข้างละสิบหกเส้นข้างละสิบหเส้น ມາໃຫ້มาເບິ່ງເຮົາຈະເຂົ້າມຸມຂໍ້ມູນເຂົ້າແຈມັນເຮັດ4ແຈມາແບບนี้ຂໍ້ມູນເຂົ້າແຈເຮົາຕ້ອງເຂົ โยกหัวชือเ,เอาหัวตงโองได้หัววอกสารไหมแบบนี้นะอัดทรงโยมันถ้าชื่ลายของมันเองกี่น้อ,เองเตะข้างเป็นสี่ข้างสีนี่เวลาเขาเ,าเข้ากันแล้มันจะเข้าเป็นลาย2องได้มีบีมีอย่างอีก,ากสานเป็นลาย2ธรรมดามันถ้าเข้าลายของมันเองแล้วมันกระึก ลายของมันเองบทต้องย่านว่ามันซิบูทึกเฮาโก้ก้อนมาดีโกอกลนมาออกมาแบบที่ว่าเฮาเฮ็ดมาเมื่อกี้นี้เวลาเฮามาปุ๊บเจมันขึ้นแบบนี้ปุ๊บมุมมันขึ้นมาแบบนี้มันก็ต้องทึกหลายส่องของมันเองบทต้องย่านว่ามันบุทึก ยายามค่อยสานไปสังเกตเปน็นนาตามลายดื่มของมันแล้วแล้วมุมนี้เนะาะแล้วเอามุมที่สอง,งกวนข้ามกันเราต้องหมั่นสีดน้ำเพื่อให้ตอกมันอ่อนมันเหนียวนี่เราก็เอาจากข้างซ้ายมาข้างขวายกสองข้ามสองยกสองข้ามสอง จากจุดตีกลางนี้ข้างซ้ายมาข้างขวาแล้วก็เอาข้างขวาไปข้างซ้ายจากจุดตีกลางคือกันปเป็นข้ามสองยกสองข้ามสองยกสองไปแล้วก็เอาจากฝั่งเบื้องซ้ายมาฝั่งเบื้องขวาข้ามสองยกสองนั่นคืาเข้าลายของมันเองพี่น้องเอาสังเกตแป๊บเดียว จะเห็นว่ามันทึกลายของมันเฮาก็สานเข้าไปตามว่างตามลายของมันจัดเข้าไปเลยสารเป็นลายสองธรรมดาบบได้คัดบีเวลาสารเฮาก็ต้องสังเกตเปน็นน้ำว่าเฮายกเฮาข้ามมันทึกเรียบบอ่ ยกสองข้ามสองยกสองข้ามสองมันทึกเลยบ่บางครั้งเราสานไวโพดมันก็เป็นยกหนึ่งข้ามสองหรือว่าข้ามสองยกหนึ่งไปแบบนี้มันก็บรทึกถ,ถ้าบุทึกลายมันจะสานบ่เข้ามันมันก็คัดกันมันบุทึกลายบ่งามตาเราก็เห็นสังเกตเห็นทันทีรถและเราก็แปลงไม่ อันนี้มามุมนี้มากระจุดใจกลางของข้างทางด้านนี้เอาเส้นคู่งกลางจากซ้ายมาขวาข้ามสองยกสองข้ามสองยกสองจากขวาไปซ้าย ยกสองขามสองยกสองขามสองไปเลยๆหมายความว่าเฮ็ดคือเก้าแต่ละด้านเฮ็ดคือเก้าจะได้ผลออกมาแบบนี้พี่น้องอนะันนี้ยังมุมนี้ได้3มมุม3มเจแล้วยังมุมที่4นี้ก็เฮ็ดคือเก้า าสานมุมที่หนึ่งได้สานมุมที่สองได้แหละมุมที่สามที่สี่ก็ง่ายขึ้นเพราะเราสังเกตได้ง่ายเวลาเราสานนั้นหยกข้ามหยกสองข้ามสองหยกสองข้ามสองมันจะเป็นรูปก,การเดิมของมันได้มุมหนึ่งมุมสองแล้วเอามุมสามมุมสี่มันก็สานง่ายยกสองข้ามสองยกสองข้ามสอง พญายามสานเข้าไปบนใดบุทึกเขาก็แปลงจัดเปลงไปนำมาฮอดขันตอนนี้เขาก็สานแล้วแต่ละข้างเต่ละมุมแล้วเขาก็จัดเปลงไปนำมาแล้วเขาก็มาสานเบบดนี้อีกสานตืมเนาะ เป็นลายสองเอาลงสองเส้นนี่เนาะเอาข้ามสองเส้นแล้วปล่อยลงแต่ว่าเขาปล่อยลงเท่าละเส้นทางก๊กลายของมันให้มันข้ามสองเพราะมันเป็นลายสองจับขึ้นมาแล้วปล่อยลงเท่าละเส้นเ<ๆ>ท่าละเส้นแบบนี้ฮอดขันตอนนี้มันก็สานง่ายโขวคา,ายคือกันกับฮอาสานติ๊บเข้า ตอกอยู่เอาเส้นโตอ๊กอยู่ทางนอกหรือว่าทางเทงนี่สารเข้าไปลุ่มแล้วก็เอาโตอกเส้นลุ่มขึ้นมาเทงคัดไข่กันแบบนี้ก็เหตุคือเก่าพี่นอ้องบาสองเส้นแล้วเขาก็เอาวางลงแต่ว่าเขาวางลงเทือละเส้นทางก๊กหลายของมันถ้ให้มันข้ามสองอย่ในนี้เนาะแล้วเขาก็วางลงเทือละเส้นเทือละเส้นไปแบบนี้ สานไปแบบนี้จนวาสดความต้องการของเฮาเฮาต้องการมันสูงเฮาก็สานขึ้นมาเรื่อยๆเฮาเอาพอดีสมส่วนกับกลนกระต่าเนะกลนกระต่าน้อยเฮาก็อกเอาสูงหลายถ้ากลนกระต่าใหญ่เฮาก็เอาสูงขึ้นลักษณะการสานแบบนี้เม่นสานรกระตาก็กลนแบบลายสอง เาจะเห็ดกระตาใหญ่ก็ได้เขาต้องเอาตอกติวมาเห็ดมาหอดขั้นตอนนี้เขาพอแล้วสานจำนี้เขาพอแล้วเขาก็มาตัดตอกทั้งนอกนอ,อกตอกวงอ้อมข้างนอกนี้เขาต้องตัดออกจุงมตอกข้างในหันไว้เผื่อว่าม้วนท้ายม้วนพับทับส่วนตอกที่เขาตัดออกนี้ เาโต๊ะข้างในที่เขาจ้งไว้นั้นมวนออกมาข้างนอกพับอัดโซนโต๊ะที่เขาตัดตัวนี้ก็ตัดเห็ดเนมันเป็นปลายแหลมเพื่อว่ามันสอดง่ายเนาะเวลาเขาสอดมวนนี่มันจะสอดง่ายตัดให้มันเป็นปลายแหลมแบบนี้เขาก็พับลงแบบนี้พับลงแล้วก็สอดเข้าไป ซอดเข้าไปตามลายเดิมของมันพับลงแล้วก็ซอดเข้าไปอย่าลืมใส่น้ำเด้อให้ตอกมันอ่อนถ้าบ่าใส่น้ำตอกมันจะหักพับลงแบบนี้แล้วก็ซอดเข้าไปดึง วิธีม้วนแบบนี้กับมว้วนสอดแบบนี้ม้วนง่ายเห็นง่ายบ่มีหลายขั้นตอนมีเตดตัดสอนข้างนอกมันออกแล้วเอาข้างในมาม้วนพับหลงแล้วก็สอดเข้าแบบนี้สอดเข้าแบบนี้ม้วนพับนิบลงมาแล้วกดสอดเข้าไปแบบนี้ มันจะได้มาแบบนี้ปากกระตาน้อยเป็นในนี้เนาะฮอามวนพับเน็บไปเรื่อยๆจุดมุดทุกเส้นเปียนอ้อมฮอบพอดีได้แ,แบบนี้แล้วเฮาก็จัดแปลงหน่อยนึงแล้วเฮาก็ตัดส่วนตอกที่เหลือนั่นออกมาแบบนี้เนาะ ตัดจนตกที่เหลือนั่นออกสำนีกดสำเร็จแล้วพี่น้องสารกระตาน้อย ถ้าเฮาอยากได้กระตาใหญ่ก่อใส่ตอกหลายเสร็จอันนี้เป็นกระตาน้อยใส่สิ่งของธรรมดาต้องการใส่อย่างก็ใส่ได้